พี่น้อง ข้อยจะพามาเก็บบักพริกไปตำแจ่ว พาเก็บบักพริกไปตำแจ่วค่ะ เก็บบักพริกใส่ตู้เย็นไว้ บักพริกตู้เย็นเบิดละ เดี๋ยวเรามาเก็บบักพริก พริกนะคะ บ่แม่นพริกข่อยดอก พริกอาข่อย แต่ว่าก็เก็บไปกินได้ แต่ว่าจะเก็บไปขาย เก็บไปกินบ่แพงค่ะ แต่ว่าอย่ามาเก็บไปขายตัวนั้นแหละ พริกอาเด้อค่ะ พริกอา บ่แม่นพริกข่อย เพิ่นปลูกขายแล้วค่ะ แต่ว่าเก็บไปกินได้อยู่ มันบ่แพงดอก ซ้ำสิเก็บไปกิน เก็บอยู่
แต่เขากินกันว่ากินทัน คือโทรศัพท์มาอยู่บ่
ฮะ
โทรศัพท์มาอยู่
เอามา
เดี๋ยวไปถ่าย มาถ่ายกล้วยเขาเนี่ย
นี่พี่น้อง
กล้วยเขาคนก็ได้กิน
เก็บบักพริก
กระรอกก็ได้ นกก็ได้กิน หนูก็ได้กิน
นี่ มือไฟเลยพี่น้อง เก็บบักพริกนี่ นี่ มือเก็บบักพริก มือไฟเลยนี่
มือไทยนี่
เห็นบ่นี่ เก็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ในรับจ้างนี่ เช้าหนึ่งนี่ได้หลายบาทอยู่เด้ แต่ว่าหังบ่ไป ขี้คร้าน ฮ้อนแดด เก็บบักพริกไปกินก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกล้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกล้วย กล้วย เรื่องกล้วยกล้วยนะคะ เก็บบักพริกแป๊บหนึ่งก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งต้นกล้วย เพิ่นภาคภูมิใจหลาย เพิ่นปลูกกล้วยเป็นเครือ กล้วยก็บ่สมบูรณ์ดอกพี่น้อง กล้วยก็แห้ง <laughs> แห้งเหี่ยวๆ แห้งๆ จ่อยๆ คือเจ้าของนั่นแหละ เก็บบักพริกก่อนแป๊บหนึ่ง เก็บพริกแป๊บหนึ่ง สาว่าสิกินพี่น้อง บักพริกบ่ได้ซื้อดอก มันเริ่มวายแล้ว พริก เดี๋ยวมันออกชุดใหม่ก่อนค่ะ อันนี้ชุดแรก เดี๋ยวมันจะมีชุดสอง ชุดสามอีกเด้อพี่น้อง ไปพอแล้ว เฮาบ่เอาหลายดอก ไปจะพาเข้าป่าบัดนี้